สวัสดีครับ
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 โอ้ what's up what's up วันนี้เราอยู่ที่ ศูนย์ศึกษาธรรมชาติและสัตว์ป่าเขาน้ำพุครับ
เด็กบางประกอบน่ารักมาก แล้วก็ น่ารักมาก แล้วก็ ลุงไม่เคยเจอเด็กบางประกอบน่ารักมากเลยแล้วกันอ่ะ
ตอนนี้เราอยู่ภาคตะวันตก ของประเทศไทย
แล้วก็อยู่กับสุดหล่อวรกร
ครูบอกว่าที่นี่หนาวมาก ตอนนี้ตอนเช้าอุณหภูมิเท่าไหร่ เกือบสามสิบ คือไม่หนาวไม่พอร้อนด้วยเพราะอะไร เพราะเราใส่เสื้อสีเข้ม มันดูดแสงแล้วมันไม่สะท้อนนะครับ ตอนนี้โคตรร้อนเลยครับ
บอกครับและธาตุต่างๆธาตุเหล็กธาตุทองแดงธาตุสังกะสีอยู่ในนี้นะครับ
เหมือนเรากินอาหารเสริมกินแค่นิดเดียวไม่ได้กินเยอะ
ครับ อันนี้นะครับคือกระดูกอึ่งครับ
นี่ก็เป็นกระดูกจริง
นี่ครับกระดูกอึ่ง อันนี้นะครับ ต้นแดงครับ ต้นแดง อ่าต้นแดงครับ
ๆนั่นไหนไม้สักอ่ะ
นี่เหรอไม้สักมันตัดไปหมดแล้วอ่ะ อันนั้นประดู่ครับ
ประดู
ประดู่ครับประดู่
ประดู
ต้นแจงนี่ต้น
ต้นแจง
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 อ่าอันนี้ที่เราเห็นนะครับ จะเป็นสาบเสือ ต้นสาบเสือ
สาบเสือ
อ่า เป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งเอาไว้ห้ามเลือด เวลาเราโดนมีดบาดเราจะเอามาขยี้ ไม่งั้นถ้าเกิดน้ำมันไม่ออกก็ผสมน้ำหน่อยหนึ่งนิดเดียวแหละ แล้วก็ไปแปะที่แผล มันก็จะช่วยห้ามเลือดได้ คือขี้ของมันเนี่ยจะบ่ง
ตัวอะไรพี่ตัวอะไร
ผมบอกได้หลายอย่างที่มันคือบอกเพศได้ตัวผู้ตัวเมียนะบอกได้
รู้ไงพี่
ถ้าเกิดตัวผู้อ่ะ ให้ป่าเวลามันขี้อ่ะมันจะขี้ไปข้างหน้า ถ้าเกิดเป็นตัวเมียมันจะขี้รถขี้เลย มันคือรอยตีนกวาง
รอยตีนเลย
ตอนคืนมันจะลงมาหากิน
ตีนแมวเปล่าพี่
ใกล้ๆน้ำ กลางวันมันก็กลับขึ้นเข้าไป
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับเช้าวันที่สองครับขอพามาดู พามาดูวัวแดงครับ ซึ่งวัวแดงเนี่ยอยู่ในไฟลัมของคอร์ดาต้านะครับส่วนต้นนี้นะครับ ต้นนี้ เรียกว่าต้นแจงครับต้นแจงเนี่ย เป็นต้นที่เป็นอาหารสำหรับของน้องวัวแดงนะครับซึ่งเป็นซึ่งอยู่ในไฟลัมของโคนิเฟอร์โลไฟตา
สวัสดีครับ
Oh, what's up? What's up?
ตอนนี้อยู่ที่ไหนวะเพื่อน
What's up, bro?
อยู่ที่ไหนอ่ะ
Uh, now we here in the
In the
in the เรียกว่าอะไรวะ
น้ำตกเอราชู
In in China Wall China Wall
China Wall ไหนวะเพื่อน
China Wall.
ตูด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 